ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เชฟโสดจะมาหากับข้าวแบบธรรมชาติครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมนี่ครับ ดูครับออกชีวิตรอดครับผมริมฝั่งอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ครับนี่คืออุ กัดหรือว่ามองครับผมนี่ครับ วันนี้จะมาวางหากับข้าวริมฝั่ง ทุกอย่างครับวันนี้ครับ หลังจากวางกัดทิ้งไว้ก็ จะตกปลาครับผม แล้วหาปูหาปลาทำกับข้าวนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับนี่ครับวันนี้น้ำตายครับวันนี้ คงจะหายากหน่อยครับ แต่ก็ ต้องหาครับผมเพื่อความอยู่รอดนะครับ ผมดูว่าธรรมชาติให้อะไรกับเรานะครับ ผม แล้วก็นี่คือกัดหรือว่ามองหรือว่าตาข่ายนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มการวางข้าว โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับตอนนี้ก็นี่ครับได้เวลาแล้วครับผม หาปลามาทำกับข้าวก่อนนะครับ ผม ครับ มองก่อนนะครับผม จะลงวางครับผม น้ำตายวันนี้ดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ผมจะกู้หอยปูปลานะครับ
นะครับวางอวนนะครับ อวนหรือกัดนะครับนู่นนะครับ น้ำลึกนะครับตรงนั้น ไปแล้วนะไปตรงนู้นแล้วเร็วมากครับ นะครับ ไปแล้วนะครับ น้ำลึกนะครับตรงนั้น ได้ปลาแล้วนะครับเนื้อปลาครับ สองตัวด้วยครับ ตัวใหญ่ด้วยปลากระบอกครับปลากระบอก ตัวใหญ่ครับปลากระบอกนะครับ นี่ครับปลากระบอกไข่นะครับตัวใหญ่นะ
ไป
ปลากระบอกครับปลากระบอก
ข้าวครับ กำลังร้อน กำลังร้อน แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะวางกัดดักทิ้งไว้นะครับผมต่อไปก็จะไปตกปลาครับผมก็ความอยู่รอดครับดูว่าธรรมชาติให้อะไรกับเราบ้างครับผมเนี่ย อันนี้ก็ได้มา 4-5 ตัวแล้วครับเนี่ย นี่ครับปลากระบอกสดๆนะครับ นี่ครับ นี่ลูกชายก็ไปกู้มาครับผมนี่ครับ ได้มาแล้วปลามงครับผม ปลามงครับ นี่ครับตอนนี้ก็เอาชีวิตรอดครับผมริมฝั่งครับผมธรรมชาติครับ เราลงกัดทิ้งไว้เดี๋ยวก็จะไปตกปลานะครับผมมาลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะรอดไม่รอดครับเสร็จแล้วเราก็จะทำปิ้งย่างกันริมฝั่งกันเลยครับผมนี่ครับธรรมชาติให้เรามากมายนะครับผม ครับผมเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับผม มีปลานานาชนิดครับพวกปลาเต็มเลย
นี่ครับปลานะครับ เครื่องบินก็กำลังมานะครับ ปลานะครับปลา ดูนะครับปลา ดูแล้วปลาอะไรเนาะ ตาเดือนนะครับตาเดือน ปลาตาเดือนนะครับครับ
เลยครับวันนี้คุ้มเลยครับธรรมชาตินี้ครับวันนี้ครับกับข้าวครับเดี๋ยวจะทำปลาเผากันต่อนะครับผมชีวิตรอดครับวันนี้ก็ปลากระบอกครับ เต็มคาราเบลแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะไปตั้งกับข้าวเก็บไม้เก็บฟืนนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมนะครับจะปิ้งปลากัน ริมฝั่งเลยนะครับผมธรรมชาติเลยครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผมปลดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผม คาราเบลเลยครับวันนี้ ครับเราจะปลดนะครับนี่ครับ ปลาตาเดือนนะครับผมครับ ปลากระบอกครับผมเสร็จแล้วจะก่อไฟก็เผาแล้วครับผม กินแบบธรรมชาติครับริมฝั่งเลยครับผม ครับปลดง่ายๆครับผมปลากระบอกครับเอาหัวมันให้ทะลุกัดนะครับนี่ครับเทคนิคง่ายๆครับนี่ครับ ปลดปลากระบอกครับ ดันขึ้นครับแบบนี้ครับเพราะมันจะหลุดครับนี่ครับ อันนี้ พอได้กับข้าวครับชีวิตต้องรอดครับผม ปลานานาชนิดครับวันนี้ ปลากระบอกครับ ตอนนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะทำปลาเผาครับแล้วก็ทานข้าวครับ นี่ครับยังมีอีกเยอะครับ ชีวิตต้องดิ้นรนครับไม่อดตายครับผม ดักกัดดักมองริมฝั่งครับผมนี่คือริมฝั่งนะครับ ริมกัดฝูงถล่มฝูงปลากระบอกครับวันนี้ ครับผม ตอนนี้น้ำใกล้จะขึ้นแล้วนะครับก็อยู่ประมาณ รีบทำกับข้าวครับ หลังจากกดกัดดักกดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะหาไม้ก่อไฟครับ ปิ้งปลาครับวันนี้ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วครับเดินทางมาหากับข้าว ตอนนี้หมานๆครับผมนี่ครับ ได้อยู่ประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็มอง มีปลามงนะครับผม ปลามงปลากระบอกใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ปลามงปลากระบอก โอเคครับเดี๋ยวจะหาไม้ก่อไฟนะครับผม นี่ครับปลาตอนนี้ครับผม ปลาใหญ่ๆนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ลูกชายก็เก็บปลาใส่ถุงนะครับ บรรยากาศครับ มองครับผมดักมองริมฝั่งครับ นี่ครับผม กระบอกดังนั้นครับนี่ ปลาบอกปลามงครับปลาตาเดือนนะครับผม ปลามงครับ ปลาตาเดือน อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 2-3 กิโลครับปลากระบอก มีปลากระบอกแล้วก็มีปลาเหล็กโคนนะครับปลารู้ปลาทรายครับผม นี่ครับมีปลาเหล็กโคนและปลาทรายนะครับนี่ครับ ชีวิตต้องรอดครับผม นี่ครับ นี่ครับ